สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ คันนี้เป็นมิตซูอีคาร์นะคะ ปี 1995 สีรอบนอกสวยนะคะ ล้อแม็กเรียบร้อย ก็มีการแต่งมาบ้างนะคะ บางส่วน ถ้าใครสนใจก็ราคาติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลย ราคา 45,000 บาท แอร์เย็นนะคะ เครื่องดีแอร์เย็น ก็เจ้าของใช้งานอยู่นะคะ ก็เลยจะมีของอยู่ในรถบ้าง บางส่วนนะคะ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังไม่ขาดนะคะ สภาพภายในสวยค่ะ ห้องเครื่องคานหน้านะคะ คานหน้าเดิมๆ เป็นเกียร์ธรรมดาแอร์เย็นนะคะ ภายนอกสีเทานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องเสียงใช้ได้นะคะ แอร์เย็นเครื่องเสียงใช้ได้ เกียร์ธรรมดาราคา 45,000 บาท มิตซูอีคาร์นะคะ ปี 1995 เบอร์โทรใต้คลิป หรือใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะโทรไปหาเจ้าของโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันนะคะ วันนี้ก็มีนำเสนอมิตซูอีคาร์คันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นสื่อกลางที่มานำมาเสนอให้ดูกันเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ